นู้นนะฝนตก
อืม
เพิ่งเพิ่งลงอ่ะเพิ่งลงเม็ดปล่อยๆแหละ
อ๋อถึงแล้วนะครับบางเรา
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
พูดแต่
เดี๋ยวรอ
แต่น้ำลงลงดี
ผมขอรอบแล้วนะ
รอพี่ก๊อฟ
กว่าเมื่อวาน
ตีรอพี่ก๊อฟกันไปก่อน
นะ
มาป่ะน่ะ
คุยก่อนนะ
ไม่รู้เหมือนกันทักไปบอกแล้ว บอกว่าเจอบางเรา
เฮ้ยมาอยู่แล้วขานั้นน่ะ
<laughs>
ขาดไม่ได้หรอกเมื่อวานมาพลาดไงวันนี้ต้องมาแก้ตัวเท็กซัส
เมื่อวานมาตีผิวน้ำไปรอดอยู่คลองหนึ่ง <laughs> พี่ก๊อฟแต่กัดตรงเนี้ยสองสามทีกัดเขาครับ
กัดยังโหดเมื่อวานน่ะบัง
ผิวน้ำอ่ะ
แกตีผิวน้ำไงกัดตูมตูม
เห็นสายก็ว่าช่วงนี้ผิวน้ำกัดดีนะ มันน้ำมันน้อย ที่อื่นนะ
ที่อื่นแถวบ้านเราไม่รู้
เราไม่รู้
แต่ว่าเรานี่แทบไม่ได้กินมันเลยอะ
<laughs> ยากครับเล่นยากผิวน้ำ
แต่เห็นเขามาตีกันก็
ก็ได้บ้างไม่ได้บ้างนะ
ได้นะ บางทีได้ตัวครึ่งโลตัวเป็นโลเลยนะ
ใช่ใช่ผิวน้ำจะได้ใหญ่หน่อย
เราเดินเท็กซัสอยู่ตั้งนานมันไม่เอา อย่างแสบ
ผมอยากไม่อยากโดดลงน้ำเลยกลัวได้ก่อน
โอเค ฮะ <laughs>
นี่ตีลงไปนี่ได้เลยนะดู ทำไมนักเก่งครับ
จุ่มๆนี่โดนเลยนะ
วันนี้ต้องเล่นเลมอนหน่อยฟ้าครึ้มครึ้ม
อ่ะ
ไปลุย
เอ้ยทำไมผมทำไมผมเล่นดำวะ
<laughs> ไม่รู้ผม
ช่วงนี้ช่วงนี้ชอบของดำ
เอาละลุยแล้วครับ
ลองไว้เมื่อวาน
อุปกรณ์ที่ใช้ผมวันนี้ก็ Alpha เอส วี นะครับ สายดูคิง
รอดแล้วบอกนะ
ศูนย์จุดแปด
อย่ารอ
<laughs> ขันลิโต้นะครับผม สามขีดแปด ยู แอล ยู แอล หน่อยวันนี้หวานหวาน อ้าวติดแต่เช้าครับผม <laughs> อ้าวขาดเลย <laughs> เห็นว่าจะหลุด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 แล้วนะ
บอกแล้วอย่ารีบ
<laughs>
โอ้ไป
โอ้โหเล่นแต่เช้า
เรียบร้อยดิเลี้ยงปลาไว้ให้บังกันดิ
นี่ไง
ไม้เนี่ย
<laughs> โอ้โหสั้นจูเลย
นี่ไงเรียบร้อยไง ต่อให้นักเบียร์เป็นไง ขาด
ขาดครับผม
เละ
อะไร
ขาดกิ่งไม้ครับ
ขาดอะไรอ่ะ
อ๋อขาดนี่ขาด
กิ่งไม้
อ๋อขาดช็อค
ขาดช็อก
ช็อก
ช็อกเล็กไปมั้ง
สิบเจ็ดเองบัง
โอ้สิบเจ็ดปอนด์อ่ะเนี่ยที่ผมเล่นๆกันสิบเจ็ดปอนด์กันทั้งนั้นเลยนะสิบเจ็ดสิบห้า
ยี่สิบก็เลย
สิบปอนด์
ยี่สิบผมยังว่าเล็กเลยเนี่ยกลัวอยู่
ว่าเพิ่ง เพิ่งผูกไว้นะเมื่อคืนเนี่ย
ชอบเสียวๆครับ เฮ้ยปลาเขย่า ประหยัดรถหน่อยเดี๋ยวแม่งโวยวายโวยวาย
อืม อากาศดีนะวันนี้
ได้นะ
จำชื่อผมไว้นะครับน้าเบียร์ทิ้งเหยื่อครับผม เบียร์ทิ้งเหยื่อ เบอร์อะไรไม่รู้ครับไม่หนึ่งก็สองแต่ไม่น่าใช่สอง
ฝนลง
อ้าวฝนลงไปแล้วเหรอเนี่ย เต็มถังครับผม
ไม่ตกอะตอนนี้เน้นยิงอ่ะ ตกไม่เท่าไหร่ เมื่อวานเด็กคนนึงก็ตกได้ตรงคลองนู้นได้สิบกว่าตัวแต่ตัวใหญ่เท่าข้อมือ
โอ้
ผมก็ว่าจะให้เด็กเอาเรือลงพายไปทางคลองข้างบน
อ๋อข้างในนู้นนะครับ
ใช่ เลยเดินไปที่อื่นใหญ่ ตกแล้ว
อาถรรพ์อาถรรพ์นะบังอาถรรพ์ เริ่มซาเริ่มซาแล้ว
ไอ้เหี้ยสายคายเว้ย สายคาย ไอ้คายอ่ะหมอ แต้มแรกเกือบมาแล้ว โอ้โหมือไม้สั่น
โอ้ยสั้นไปไม่ได้ช็อก
โธ่
สั้นเกิน
งานสบายๆท่าน สั้นๆเนี่ยผมกลับกลายเป็นชอบไปเลยแต่เบื่อตอนเวลาแม่งขาด
เออแม่งขาดขาดง่ายชิบหายเลย
ขาดง่ายเท่าไหร่ ตอนลายจะมัดนี่ดิแม่งสายยิ่งเหลือสั้นแม่งยิ่งหัวร้อน
มัดยาก
ฝาปิดไอ้เจใช้สีดำ
ถ้ากัดก็ถือว่าไอ้นี่เลยนะลบคำไอ้นี่ไปเลยนะว่าฟ้าปิดเล่นสีดำไม่ได้เนี่ย
ที่ขาดอยู่
รอดแล้วเหรอโอ้ วางรอดก่อนแล้ว <laughs> ไม่ธรรมดา <coughs>
เดี๋ยวนะผมลงไปสองทีแล้ว รอแป๊บรอแป๊บบัง
นี่ทีทีเดียวได้เลยนะ
แม่
จริงๆแล้วกะตีที่แรกกะจะวัดเราอยู่
เดี๋ยวผมเก็บเบ็ดแล้วเดี๋ยวผมเดินปลดปลาตามบังดีกว่า
เอาอ่ะ เฮ้ยบางแก้ตัวมาแล้วเมื่อวานลง้ตีกระจายเลยวันนี้เปลี่ยนตะบงตะเบ็ดใหม่เรียบร้อย
โอ ย วันนี้พร้อมวันนี้พร้อมโอ้ยนี่ครับ
โอ้รู้ยังเบียร์ยัง
สวยเลย
โอ้ไซส์ดีด้วย
เออขีดกว่าด้วยเนี่ยสองขีดได้บางเคยชั่งแล้วเนี่ยสองขีดได้
อืม ขีด สองขีดสองขีด
เขาว่าปลาบางเราเขาว่าปลาบางเราตกง่าย
เอาเรื่องเอาเรื่อง ตกง่ายตกง่าย
ตกง่ายแกว่งๆไม่ทำอะไรเลยเนี่ย
จุ่มๆเอา
ตีตีไปตีปุ๊บปุ๊บเหยื่อแตะตกอยู่ข้างลิงกินเฉย
<laughs> อย่าหยอดแกว่ง
เสียงเกิน
แสดงว่ามันเล่นเลมอนแต่เช้าเลยนะวันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยววางเก็บเลยนะวางเก็บลงเก็บพันนั่งรอดีกว่า
บังไม่ทันกดเหยื่อหรอกเชื่อผม ระเบียโดนผมมาแล้วแบบเนี้ยบ่อย
เดี๋ยวถ่ายรูปให้อันหนึ่ง
ได้ครับ
ผมถ่ายอันเดียวแหละ
จริงๆปลาเยอะนะคลองบางเหล่า
เยอะเยอะมากตกง่ายด้วย
เอาฝั่งนี้ดีกว่าบังแสงแสง
โอ้โห
แสง
โอ้ยโม้เกิน
เอาเด้อรถมาเด้อระวัง
ไหนหลัง
หน้าเรานี่แหละครับ
เออเออรถมา เดี๋ยวกระเด็นลงมาไป
นี่
เอาเอารูปยืน
ท่านั่งท่านั่งเนี่ยโอ้โหเท่เลยครับ
เดี๋ยวกล้องหน่อย ลงตัว
รอดแล้ว เฮ้ย เห็นหน้าปลาสักที ลงไปเอาเลยครับผมตัวนี้ หลุดแล้ว โอ้โห กว่าจะได้ตัว เฮ้ย รอแล้วนะครับ ฮ่า
แสดงความยินดี
<laughs>
แม่ผมนี่แบบว่าลุ้นเก่งจะตายนะอยากจะให้รอดนะ จะแบบว่าเดินแบบมีเสียงหน่อยนะ
ใช่ครับ
แต่กี้ที่เดินมาทั้งหมดนี่คือเงียบกิ๊บ
เงียบกิ๊บ
นี่มีไซส์ด้วยแล้วขีดกว่าๆนะ
ตีไปเอาเลยครับผมตะกี้
อ่าทีนี้สบายใจละ
สบายใจแล้ว
ตอนเราก๊อฟมาแล้วยังไม่รอดนี่โอ้โหเนี่ยมือไม้สั่น
โอ้น้องนิ่งเลยคามือเลย
ทีนี้ทีนี้ไหลแน่นอน
ไหลไหลแต้มแรกมาแล้ว นี่ครับ เนี่ยวางบนมืออย่างนี้นิ่งเลยนะครับผม ว่าปลาช่อนช้อนท้อง ต้องเอาให้อยู่ อืม ว้าว ว่ะ ต่อต่อต่อ
เฮ้ยทีเนี้ยไหล
ไหลแล้ว แต้มแรกมาแล้ว
อั้นอยู่ที่มันอั้น
<laughs> ไอ้ข้อตรงเอ้ยท่อตรงนั้นอ่ะผมตีไป
เออ
มันกัดตั้งแต่ทีแรกเลยที่เหยื่อตกผมกอมาผมไม่รู้ตัว
อ่า
<laughs> กำลังจะยกเหยื่อพวกสะบัดสะบัดเอ้าปลานี่หว่า
โอ้ข้างนอกก็เยอะตัวเล็กนะ
ใช่ครับ
ข้างนอกเลยมันเหมือนน้ำมันเยอะ
รู้เรื่องเลยท่านเอ้ย รู้เรื่องกับเบื้องแตกนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ย
โอ้
อะไร
อ้าวไปยังไงล่ะเนี้ย
เห็นตัวเลยเมื่อกี้ ตายหาแล้วนะ
พันไงวะเนี่ย
ตกง่ายไปไหมเนี่ยบางบอกว่าตกง่ายไปไหม
เนี่ยเขายังไม่ทันทำอะไรกันเลย
เราเป็นเงียบเลย โกงเขาตลอด
สุรุ่ยสุร่ายผมอ่ะ
โกงเขาตลอดเลย
อารักษา
เดินทะลุขึ้นไปเลยนะ เดินทะลุขึ้นไปเลยนะ
นู่นเลยเหรอ
ครับ ไปได้ไม่สุดเท่าไหร่หรอกพอพามันขาด
ไม่หลุดได้ไงพี่กอฟแม่ง เต็มสวะเลยอ่ะตะกี้
งัดให้จะไปเลย เซตเบรก อ่อนอีกน้อยแล้วงัดแบบ โอ้โห
เอาให้แคลดไปเลย
อืมเอาให้แคลบ
ให้คันลั่นกันเลย
นี่มีสายสิบห้าเอาไหม
ไม่เป็นไรพี่
พี่จะต่อไงเรื่องเรื่อง
ใช่
มันบอกว่าตกง่ายไปไหมแม่งยังอยู่เลยเนี่ย ไปไหนที่ไหนอ่ะ
มามองหน้าคนวัด
เอ้า มีแต่เดินเดินเดินเข้าไปแล้ว